ครับสวัสดีครับผมธาราสังหาปราจีนนะครับวันนี้พาทุกท่านมาชมที่ดินที่ต้องการที่จะขายอีกหนึ่งแปลง พื้นที่ตรงนี้อยู่ตำบลโนนห้อมอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรี ที่ดินเรานี้ติดถนนสี่เลนเส้นตัดใหม่เลยนะครับ ซึ่งเส้นนี้จะเริ่มก่อสร้างตั้งแต่อำเภอปากพลีจังหวัดนครนายก มาสิ้นสุดโครงการที่อำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรี ถนนที่ดินของเรานะครับติดถนนฝั่งขาออก และก็มีถนนสาธารณะคอนกรีตเข้าไป ยังชุมชนด้วยเนี่ยเลยครับแปลงนี้เลยต้องการที่จะขาย เนื้อที่4 ไร่ 3 งาน 28 ตารางวา ด้านหน้าธาราตรงนี้ หน้ากว้างประมาณ 60 เมตร หน้ากว้างประมาณ 60 เมตร ลึกยาวลงไปตาม สัดส่วนนะครับตรงนี้แล้วก็เป็นรูปสี่เหลี่ยมพื้นผ้านะที่ดินโฉนดคุดแดงนส4จ ครับถ้าเกิดว่าท่านต้องการขยายก็มี แปลงข้างๆนะครับก็ต้องการที่จะขายเช่นกันประมาณ6 ไร่ 2 งาน นะครับ ขยายได้แปลงนี้ ที่จะต่ำกว่าถนนประมาณ1 เมตร ประมาณ1 เมตรภายในแปลงก็มีต้นไม้ใหญ่อยู่หลายต้นนะครับฝั่งนี้ ครับสำหรับท่านใดสนใจนะครับที่ดิน ติดถนนสี่เลนตัดใหม่ ทักมาหาธาราได้นะครับตรงนี้เหมาะสำหรับพัฒนาเป็น ปั๊มน้ำมัน เป็นรีสอร์ทนะครับ เป็นศูนย์อาหาร เป็นโกดังพักสินค้าในการขนส่งนะครับ ลานจอดพวกนี้ ก็สามารถที่จะพัฒนาต่อได้นะครับเพราะว่าติดถนนเส้นหลักเลย เส้นนี้จะใช้แทนเส้นเดิมนะครับซึ่ง เส้นเดิมจะเป็น2เลนอยู่นะครับเป็นถนนอนุรักษ์ ต้นไม้ แต่ เส้นนี้4เลนแล้วนะครับเดินทาง สะดวกสบายเลยนะครับ เป็นทางลัด ล่นระยะเวลาในการเดินทาง ไปยัง ขนส่งสินค้าไปยังอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้ว ซึ่งเขาเรียกว่าด่านปอยเปตนะครับตรงนั้น สร้างยังไม่แล้วเสร็จนะครับเลนยังไม่ได้ตีเลยเส้นแบ่งเลนฮะ ถ้าขยาย2แปลงรวมกันเนี้ยหน้ากว้างประมาณ150 เมตร150 เมตรได้ เป็นโฉนดทั้งสองแปลงนะครับ ถ้าเกิดว่าท่านต้องการขยาย ครับไฟฟ้ามีแล้ว ไฟฟ้า2เฟสนะ เนี่ยครับถ้าต้องการ4ไร่ก็ติดถนน2ด้านเลยแปลงนี้4ไร่3งาน28ตารางวาหน้ากว้าง60เมตร ถ้าต้องการขยายเพิ่มขึ้นก็ เป็น รวมกันแล้ว11ไร่1งาน53ตารางวานะครับ ขึ้นอยู่กับความต้องการของท่านว่าต้องการใช้พื้นที่ใช้สอย ขนาดไหนนะครับแต่ว่าแปลง4ไร่เนี่ย ติดถนน2ด้านเลย ได้เปรียบนะ ต่ำกว่าถนนประมาณ1เมตรนะ ถนนถมสูง พัฒนาเป็นปั๊มน้ำมันสบายเลยครับแปลงนี้ ครับแนวเขต ค่อนข้างจะรกทีเดียว สำหรับท่านใดสนใจ ติดต่อทางเข้ามานะครับที่เบอร์โทรศัพท์ 0860188856 086018 3 ตัวต่อด้วย56นะครับ086 แล้วก็018 3 ตัวต่อด้วย56โทรเข้ามาได้เลยนะครับยินดีที่จะ พาทุกท่านเข้าชมพื้นที่จริงนะตรงนี้ ทำปั๊มน้ำมันทำรีสอร์ทพวกนี้ครับได้เลยสบายเลย ครับมีต้นไม้ใหญ่ ร่มรื่น ทีเดียวนะครับ ครับวันนี้นั้นธาราสหปราจีนนะครับพาทุกท่านเข้าชมที่ดินที่ต้องการที่ขายติดถนนสี่เลนตัดใหม่ตำบลโนนห้อมอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรีไว้เพียงเท่านี้ ธาราสหปราจีนขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ขอขอบพระคุณอย่างสูง วันนี้นั้นธาราสหปราจีนขออวยพรให้ทุกท่านนะครับมีความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรง คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาทุกสิ่งอย่างนะครับ ประกอบกิจการอะไรก็ขอให้ ประสบผลสำเร็จทุกสิ่งอย่างนะครับ มีลูกค้ามากมายมาอุดหนุนมาสนับสนุนกิจการของท่านนะครับ ธาราสหปราจีนขอขอบพระคุณครับ